สวัสดีครับทุกๆคนครับ ผมซีเนียร์ วันนี้เรากลับมากับรายการ MBTI หัวใจ 16 ห้อง รายการที่เราจะมาอธิบาย type แต่ละ type กันนะครับ ว่ามันเป็นยังไง และ type ที่ผมจะมาอธิบายก็คือ INTP INTP ย่อมาจาก Introvert Intuition Thinking และ Perceiving ครับ ชื่อเล่นของเขาก็คือนักตรรกะครับ INTP เป็นคนที่ฉลาดเชิงตรรกะมาก น่าจะเป็น type ที่ฉลาดที่สุดแหละครับในเรื่องนี้ INTP ชอบการเรียนรู้ให้เข้าใจเนื้อหาอย่างละเอียด เขาสามารถแก้ปัญหาที่ยุ่งยากซับซ้อนที่คนปกติไม่เข้าใจ ให้มันอธิบายได้อย่างง่ายดาย เขามีหลักสูตรการเรียนของเขาอยู่แล้ว พูดง่ายๆก็คือเขาเรียนรู้ด้วยตัวเองนั่นแหละ ไม่ต้องตามหลักสูตรใครทั้งนั้นครับ INTP ชอบฟังความคิดไอเดียของคนอื่น และเขามีความสุขกับมันมากๆครับ ด้วยความที่เขารู้เยอะ เมื่อไหร่ที่มีคนมาพูดมั่วๆซั่วๆกับเขา INTP จะตอบกลับด้วยความรู้ของเขาครับ แต่ไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนน่ากลัวนะครับ จริงๆแล้ว INTP คือ type ที่เป็นมิตรมากๆเลยนะครับ เป็นคนที่คุยง่ายมาก แต่เขาชอบที่จะพูดตรงๆ ฉะนั้นถ้าคุณจะไปคุยกับเขาใจคุณต้องแข็งแรงหน่อยนะครับ เขาไม่ใช่คนที่เคร่งกับกฎเกณฑ์ ถ้ากฎเกณฑ์มันส่งผลเสียต่อเราอย่างเดียวก็ไม่ต้องซีเรียสกับมันมากครับ ผมว่านั่นคือความคิดของ INTP อีกอย่างคือ INTP เป็นคนที่แก้ปัญหาเก่งมากนะครับ สมองของ INTP เนี่ยถูกสร้างมาเพื่อเป็นนักสืบโดยเฉพาะ ในเมื่อเขาสามารถ connect ข้อมูลที่อยู่ในหัวของเขาให้มัน make sense ได้ มันทำให้เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการจับไต เขาเก่งมากเลยนะ ใครที่คิดจะไปโกหกกับ INTP นี่คิดผิดมากครับ ฉะนั้นผมว่า INTP คือ Beta Reader ชั้นดีเลย สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับว่า Beta Reader คืออะไร Beta Reader ก็คือคนที่จะมาอ่านนิยายของเราก่อนเราจะเผยแพร่ในสาธารณะครับ เขาดูว่าผลงานเรามันเนียบไหม มีอะไรผิดหูผิดตาไหม มันจะดีมากๆเลยแหละครับ ถ้าเราเขียน plot twist ลงไป ถ้าเกิดเราเขียน plot twist แล้วผ่าน INTP ไปได้ สุดยอดครับ เพราะปกติไม่ได้ผ่านง่ายๆหรอกครับ เวลา INTP มีเพื่อน เขาอยากมีเพื่อนน้อย แต่เป็นเพื่อนที่ฟังเขาได้ตลอดเวลาครับ และถ้าสมมติเพื่อนเขามีปัญหาเขาก็จะเข้าไปช่วยแก้ปัญหาให้เพื่อนครับ แล้วเวลาเขามีครอบครัว ในเมื่อ INTP เป็นคนง่ายๆ สบายๆ บรรยากาศของครอบครัว INTP ก็จะง่ายๆ สบายๆ ตามไปด้วย เขาไม่ใช่คนที่ต้องการจะเป็นผู้นำครอบครัวหรือที่หนึ่งของครอบครัว และเขามีความรับผิดชอบต่อครอบครัวเขาสูงมากครับ ถ้าว่ามีคนเคยบอกไว้ครับ จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ และ INTP ก็ไม่เบาในด้านนี้ด้วยนะครับ INTP เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์มาก และบวกกับตรรกะในเวลาเดียวกัน ปกติจินตนาการมันก็จินตนาการเพียวๆใช่ไหมครับ ไม่ได้มีตรรกะอะไรมารองรับ ไม่ใช่กับ INTP ครับ เขาจะสร้างความคิดสร้างสรรค์อันหนึ่งขึ้นมา แล้วลองวิเคราะห์ว่าทำได้ไหมตามหลักเหตุและผลครับ มา เรามาดูข้อดีของ INTP กันครับ ข้อแรกคือ
ฉลาดเชิงตรรกะ
INTP คือ type ที่สอบได้ที่หนึ่งในห้อง ได้ไปเรียนต่อต่างประเทศ ประกวดชนะทุกแฟนพันธุ์แท้ แต่ดันมาแพ้ในคาบพละ เยี่ยมไปเลย เซิ่งสน INTP ก็มีจินตนาการเหมือนกันนะครับ นักเขียนเรื่องบางคนหรือนักปรัชญาบางคนก็คือ INTP เนี่ยแหละครับ
รู้จริง
INFJ รู้ลึก INTJ รู้รอบด้าน ส่วน INTP รู้จริง เพราะเขาศึกษาอย่างถ่องแท้ครับ
จับไตเก่ง
INTP จับคนโกหกเก่งมากนะครับ จะบอกให้ จริงๆเอาแค่ปิดบังไม่ได้โกหกเขายังรู้เลยครับ INTP คือสายตรรกะ และเมื่อไหร่ที่คนพูดแล้วมันไม่ make sense INTP จะรู้ทันทีเลยว่า อ๋อ ไอ้นี่มันโกหกนี่เอง เพราะอะไร
ความจริงมีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้น
โอเค เรามาพูดถึงข้อเสียกันบ้าง ข้อแรกครับ สังคมอักเสบ แค่ข้อนี้ก็น่าจะได้สักแปดชั่วโมงแล้วครับ ล้อเล่นครับ ผู้คนนั้นเดายาก ไม่มีความแน่นอนสำหรับ INTP เพราะคนจะมารูปแบบไหนก็ได้ น่ารัก สุขุม จริงจัง สองบุคลิก ทั้งหมดอาจจะมาในเวลาเดียวกัน และเขาไม่สามารถใช้ความรู้ของเขามาสร้างกรอบยัดคนเข้าไปให้เข้าใจง่ายไงครับ เพราะคนมันยัดใส่กล่องได้ยาก เขาถึงนั่งดูคลิปนี้อยู่ครับ
ตัดสินใจช้า
เขาเป็นนักวิเคราะห์ครับ และนักวิเคราะห์ต้องใช้เวลาในการคิด ซึ่งไม่เหมาะกับตำแหน่งหัวหน้าที่ต้องคิดเร็ว ทำเร็ว ที่อยู่กับความเป็นจริงครับ
ไม่คุ้นเคยกับความรู้สึกตัวเอง
INTP มีปัญหาอย่างหนึ่งคือไม่เข้าใจความรู้สึกของตัวเอง เขาอาจจะไม่รู้ว่าเขาชอบอะไร เขารู้สึกอะไรอยู่กับตัวเองและคนอื่นครับ โอเค เรามาดูกันครับว่ามีใครบ้างที่เป็น INTP อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ บิล เกต อับราฮัม ลินคอล์น และกาลิเลโอครับ ส่วนตัวละครครับ มีใครบ้าง L ยอดนักสืบโคนัน บรูซ แบนเนอร์ เซนคุ อิชิกามิ ชาเกะ ซึนะ โฮกากา และเชอร์ล็อก โฮมส์ครับ คลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ ซับ และระฆังครับ ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ